คราวนี้ไปดูเน็ตคนละครึ่งกันบ้าง
อ่ะ
ล่าสุดกสทช.เตรียมเสนอโครงการเน็ตคนละครึ่งให้ครม.พิจารณาในวันที่ 28 ตุลาคมนี้นะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบางทีเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนต้องใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะจะทำยังไงให้กลุ่มคนเหล่านี้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มากขึ้นซึ่งกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีมากกว่า 14 ล้านรายเขาจะได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ในราคาที่ประหยัดแล้วก็เท่าเทียมค่ะเรื่องนี้นะคะเป็นโครงการที่กำหนดค่าบริการอินเทอร์เน็ตอยู่ที่160 บาทต่อเดือนราคานี้รวมภาษี VAT แล้วนะคะผู้ใช้งานก็จะได้รับข้อมูล Data ความเร็วสูงอยู่ที่ 40 กิกะไบต์ต่อเดือนใช้สิทธิ์ได้นาน 3 รอบบิน ใช้งบสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงโทรทัศน์และโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือกทปส.ค่ะเรื่องนี้รองเลขาธิการและรักษาการเลขาธิการกสทช.คุณไตรรัตน์วิริยะสิริกุลบอกว่าเดิมเนี่ยค่ายมือถือเขาเสนอมาบอกค่าบริการอยู่ที่เดือนละ199ราคานี้ไม่รวมภาษี VAT แต่ภาครัฐยืนยันบอกเฮ้ยไม่ได้มันแพงไปคุณต้องถูกกว่านั้น
อืม
ประชาชนเขาจะได้เข้าถึงได้ก็เลยได้ตัวเลขสรุปที่160 บาทแบบรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว แม้ว่าโครงการนี้จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนได้แต่ก็มีอุปสรรคสำคัญคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกมากนะคะ
ครับ
ยังใช้มือถือแบบ 2G 2G เนี่ยมันก็ไม่รองรับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสิคะทั้งด้านความเร็วแล้วก็ฟังก์ชันพื้นฐานทีนี้ภาครัฐก็เลยเตรียมหารือกับผู้ให้บริการค่ายมือถือหามาตรการสนับสนุนยังไงจะให้เขาเปลี่ยนอัปเกรดมือถือได้ไหมให้อุปกรณ์ของเขาเนี่ยรองรับทั้ง 4G 5G ควบคู่ไปกับแผนยกเลิกการใช้งานเครือข่าย 2G และ 3G ในอนาคตคาดว่าผลหารือก็จะผลักดันให้กลุ่มผู้มีรายได้น้อยเนี่ยสามารถเข้าถึงโลกดิจิทัลได้ไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังในยุคที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วแบบนี้ตอนนี้สำนักงานกสทช.กำลังทำประชาพิจารณ์รับฟังความเห็นนะคะเราจะมีแนวทางกำหนดยังไงกำกับดูแลโครงสร้างอัตราค่าบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ในประเทศตามประกาศใหม่ของกสทช.ที่จะปรับปรุงจากฉบับเดิมซึ่งใช้กันมาตั้งแต่ปี 63 แล้วเป้าหมายเนี่ยค่ะก็คือเพื่อปรับอัตราค่าบริการของโทรศัพท์มือถือให้สอดคล้องกับตลาดและต้นทุนที่เปลี่ยนไป แล้วก็เป็นการดูแลผู้บริโภคให้มีทางเลือกในการใช้งานในราคาที่เหมาะสมเขาก็จะมีแพ็กเกจธงฟ้า
ครับ ครับ
อันนี้เป็นแพ็คพื้นฐานราคาประหยัดเลยเดิมทีกำหนดว่าเดือนละ240 บาทแต่เดี๋ยวจะปรับให้ถูกลงกว่านี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้คนไทยค่ะ
ท่านผู้ชมฮะด้วยความเคารพนะฮะผมอยากได้โทรศัพท์หรือค่าโทรศัพท์ราคาถูกตามที่กสทช.พูด แต่สิ่งหนึ่งที่มันขัดแย้งกันมากครับท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมจำได้ไหมครับในหลายปีก่อนเกิดอะไรขึ้น โอเปอเรเตอร์ขนาดใหญ่3รายเหลือ2รายครับ คำถามก็คือผมไม่เห็นบทบาทของกสทช.เลยฮะ แล้วก็มีหลายคณะออกมาพูดด้วยว่านี่คือการที่ไม่ผูกขาด เราไปดูข่าวย้อนหลังก็ได้ครับเพราะยุคนี้มันเป็น internet footprint นะครับคำถามก็คือการที่เรามาทำที่ปลายเหตุเช่นค่าอินเทอร์เน็ตจะต้องเป็นเท่านั้นค่าโทรศัพท์จะเป็นเท่านี้แต่คุณลองคิดดูสิครับภาพใหญ่อะมันไม่ได้ คือการแข่งขันมันน้อยลงฮะหรือจะบอกว่าเหลือ2รายแข่งขันเยอะกว่า3รายหรือเปล่าครับ หรือท่านลองคิดดูครับท่านลองย้อนดูเอาสัก5ปีที่แล้วก็ได้ เวลาท่านใช้มือถือเนี่ยโปรโมชั่นที่ออกมาเวลาท่านไปคุยต่อรองเนี่ย กับปัจจุบันอันไหนแรงกว่า ท่านมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วครับเพราะทุกคนใช้มือถือหมด ผมไม่ใช่ไม่เห็นด้วยในเรื่องของอินเทอร์เน็ตราคาถูกนะครับผมเห็นด้วยนะครับแต่จริงๆสิ่งที่ผมจะเรียกร้องก็คือมันไม่ใช่ภาพใหญ่ๆเนี่ยที่ทำให้เกิดการผูกขาดเนี่ย ไม่ไปแก้แล้วก็มาแก้ปัญหาปลายเหตุผมว่ามันเป็นการแก้ปัญหาแค่นิดเดียวและเรื่องอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้ต่างประเทศเขาไปอินเทอร์เน็ตดาวเทียมนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆสิ่งที่เราควรจะเรียกร้องก็คือทำยังไงให้เกิดการแข่งขันที่เสรีและผู้บริโภคจะได้ประโยชน์ครับ
เพราะว่ายิ่งแข่งขันเสรีเนี่ยทุกคนก็จะแข่งกันนำเสนอบริการที่ดีที่สุดให้เรา
ถูกไหม ถูกไหม แต่เรามาบอกว่าเนี่ย190แพงจะเหลือ160คือมันปลายเหตุอะแทนที่เราจะให้เขาแข่งกันเมื่อหลายปีก่อนผู้บริโภคอะได้รับประโยชน์อยู่แล้ว
ค่ะ